TeeHiw กูมันกับแก๊งพวกมึงไม่ต้องมา fake shit พวกปัญญาอ่อนกูเพิ่มมึงก็ไปใน hate list หนูตัวน้อยคิดจะสู้กับอสรพิษผมมาขี้เลื่อยหรือ
สวยสวย มีมือหรือเปล่าฮะ
เราเล่นเงียบๆนะ
ตึงๆเหมือนปาก
อย่าไปอุ้ม
เราเล่นเงียบๆนะ
มันลง
มันต้องมีวันเลิกลาเป็นธรรมดาของชีวิตอยู่บนขบวนชานชลามักหน้าไหลตา
ถอยถอย
คันโยกคือจุด
ถอยไหมครับ
มึงเอาดิ
พี่อะไรพี่อะไร
ตอนนี้กูต้องการเป็นหนึ่ง
ว้ายโง่จังตีกันเอง เก่งมากเลยครับพี่
อันนี้เล่นเงียบนะไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟเขาไม่ต้องบัฟเขา
ต้องการผู้นำที่หิวกระหายมากระตุ้นที่ทีมนั้นสุขจิตเพราะว่าชีวิตมันไม่ใช่ข้อสอบเป็นทุกคำตอบไม่เป็นถูกผิดทุกคนก็รู้มาก่อน
ไอ้เหี้ยติดอีกไอ้สัตว์
ตอนนี้ต้องการจะเป็นที่หนึ่งแต่ไม่ใช่ในทางที่สะบดความหมายของการได้เป็นที่หนึ่ง
เล่นเงียบนะเล่นเงียบนะไม่ต้องบัฟนะไม่ต้องบัฟนะเราไม่ต้องบัฟนะ
แก่งมันจะนำพาเราไปถึงเส้นชัยได้เสมออย่าคิดว่าพวกเราไร้ค่าเพราะว่าขี้ปากคุณรอบข้างเป็นธรรมดาเมื่อมีคนรักมันก็ต้องมีคนไม่ชอบบ้างจะสร้างTeeHiw เพื่อให้คนรักแต่ไม่ได้จะสร้างให้คนเก่งถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็ไม่เคยหน่ายเดี๋ยวพอถึงเป้าหมายก็หายเองจะยิ่งใหญ่แต่ไม่ต้องแค่ก่อนแต่ใครมาแรมก็พร้อมบวกและบอล
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยหน่วงเหี้ยอะไรวะ
แล้วแต่สะดวกใครนับไม่นับเพราะก่อนจะสร้างมันก็ไม่ง่ายพวกมึงต้องรู้ว่าTeeHiw คือสิ่งที่มึงอาจรมได้ We are TeeHiw ใน family จดจำเรื่องราวใน memory จำความรู้สึกตอนอยู่ที่นี่
เอา
ไม่ไรใน family สิ่งที่คนภายนอกไม่รู้ได้คงมีแต่เราที่รู้ได้คือมิตรภาพที่มันอยู่ในนี้ไม่ใครสามารถจะล้มได้ที่ W E S I to W and โคตรคูชาวศรัทธาในบอสศรัทธาในแก๊งศรัทธาในครอบครัวเราคงไม่มีอะไรที่ยืนยงมีเพียงผลงานที่ยืนยัน
มันบล็อกมันแปลก
ตำรวจตำรวจนะตำรวจนะ
อยากจะให้เดือด
มาเก็บวุฒินะ
ฮะโอเคเดี๋ยวจัดให้คือมึงไม่เบื่อ
ไป
ตามใจ
ไปเพื่อนไป
เฮ้ยพอก่อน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 พอพอพอ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนกลับเอาเพื่อนกลับ
สักหน่อยได้ไหมเจ๊
ไอ้เคนกูอยู่ไหนอะเคน
ทำได้แค่นั้นได้แค่ฝัน
หลังอยู่ข้างหลังครับ
ไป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 
ได้ฝันมาก็ขอนะมึงพูดยังไม่หยุดกูจะยิงด้วยซอง
ไปครบได้ครบ
เฮ้ย พี่ดำวิ่งลงมาเลยลงมาเลยไอออสขึ้นรถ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 อย่ามาไม่ต้องตีขึ้นรถ บอกว่าขึ้นรถเร็ว
รถรถ
ขึ้นทันไหมพี่ดำ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ได้ต้องการมาตีกันแต่ใครมาสร้างก็เอาคืนครอบครัวเป็นสิ่งหลักที่
แล้วจะล็อกรถทำไมเอ้า ตำรวจมันมาแล้ว ไม่เป็นไร
We are TeeHiw ไม่ family จดจำเรื่องราวใน memory จำความรู้สึกตอนอยู่ที่นี่ success ไม่ไร in family สิ่งที่คนภายนอกไม่รู้ได้คงมีแต่เราที่รู้ได้
ครับพี่ดำ
ไม่โทษแล้วน้อง ไม่โทษแล้วน้อง
ศรัทธาในบอสศรัทธาในแก๊งศรัทธาในครอบครัวเราคงไม่มีอะไรที่ยืนยงมีเพียงผลงานที่ยืนยันทำจริงว่าใครจะลืมลงขอแค่พวกคุณไม่ลืมกัน We are the hero ใน family จะจำเรื่องราวใน memory จำความรู้สึกตอนอยู่ที่นี่ success ไม่ไร in family
ไม่โทษแล้วน้อง
ภายนอกไม่รู้ได้คงมีแต่เราที่รู้ได้คือ
โอ้
ที่มันอยู่ในนี้ไม่มีใครสามารถจะร้องได้ T W E S I to W and โคตรคู่เจ้าศรัทธาในบอสศรัทธาใน
เข้าเรเบลเลยอะ
ในครอบครัวเราคงไม่มีอะไรที่ยืนยงมีเพียงผลงานที่ยืนยันทำจริงว่าใครจะลืมลงขอแค่พวกคุณไม่ลืมกัน We are the hero
ได้ดิได้ดิก็มันบัมออกมาจากข้างนอกอ่ะ
ได้ ต่อเนื่องขึ้นมาตีเลยพี่ขึ้นมาตีเลย
เฮ้ยขึ้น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 
ขึ้นขึ้นขึ้น
มาสลิปขึ้นมานี่
รีบขึ้นมาได้ปะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
สวยสวยมีมือหรือเปล่าฮะ
อย่าไปอุ้มอย่าไปอุ้ม
มันลงมันลง
อย่าไปอุ้มไป ไป
ปล่อยไหมครับ
พี่รักผมเอง
ไหนเล่นเงียบนะไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟเขาไม่ต้องบัฟเขา
รอโทษ
อยู่บนถนนกูนั่งบน
ตัดหน่อยสวย
ที่เพื่อนกูบิดกระสุนระเบิดเข้าหัวกระบาลจะบนสะพานหรือ on the street มึงเกิดมาใหม่กูฆ่ามึงอีกมึงเดินไปไหนก็ฆ่ามึงอีกถึงมึงจะเรียกให้เพื่อนมาช่วยเพื่อนมึงก็ตายตามมึงไปอีกรถกูหุ้มเกาะมึงเจาะไม่เข้ายางกูก็กันกระสุนกูตามไปยิงมึงยิ่งกว่าตำรวจที่มึงไปทำมันฉุนกูเผารถที่มึงขับมึงโดนกูปั่นประสาทมาผ่านหน้าบ้านกูอย่าคิดจะขับประมาทมึงดับอนาถ
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด เรากลายเป็นตัวร้ายเลยเฮ้ยเอาเขาชุบเขาชุบไอ้เหี้ยมันว่าววะ
เฮ้ยตรงนี้มัน hitbox มันแปลกๆเปลี่ยนที่ดีกว่า
ตำรวจนะตำรวจนะ
ตำรวจมาเก็บอาวุธนะ ไปอุ้มเพื่อนไปอุ้มเพื่อนไป
เฮ้ยพอก่อนพอก่อน
พอ regroup
พอ
เอาเพื่อนกลับเอาเพื่อนกลับ เฮ้ยครบหน่อยครบหน่อย
เฮ้ย พี่ดำวิ่งลงมาเลยลงมาเลยไอออสขึ้นรถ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 อย่ามาไม่ต้องตีขึ้นรถ บอกว่าขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นทันไหมพี่ดำ
ไม่ทันไม่ทัน
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายแยกก่อนแยกก่อน
ขึ้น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 มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ล็อกล็อกล็อก เพื่อนครับเพื่อนครับ
ไอสัตว์มันต้องล็อกกูวะ กูโดนขโมยไงเฮีย ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ออกมาออกมา regroup ไปรีสยาม อายุเช็คชื่อในดักแชทที่เพื่อนเราอยู่เขาเปล่า มันอุ้มเหรอ
ไม่มีอุ้มไม่อุ้มเหรอ
นู่นคันหน้าไง
เอาดีเฮีย ไปไหนไอสัตว์ เฮ้ยนั่นเพื่อนเราเปล่าวะนั่นเพื่อนเราปะ
เพื่อนเราหรือเปล่าเพื่อนเราหรือเปล่าใน350น่ะ
ใน350คือเพื่อนเราหรือเปล่า
สีไรสีไรสีไร อ่านดักแชทด่วนถ้าสีเหลืองกลับถ้าสีเหลืองกลับ เพื่อนเราอยู่ครบไหมเช็คทุกคนเลย ว่าไงมึงบอกกูด้วยไอ้เหี้ย
โอเคน่าจะอยู่ครบ ออสการ์ไอ้นี่อยู่ไหนคำล่า
ยุพิมพ์ regroup โรงพยาบาล เออจับกลุ่มง่ายเช็ค buddy ตัวเองอะเช็ค buddy ตัวเองอะ
โรงพยาบาลทะเลทรายมีไหมเหรอพี่
มันไม่มีหมอไง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยหมอไปอยู่โรงพยาบาลนู้นหมดหรือเปล่า
เนี่ยสักไฟนึงได้โอเคปะ ขอให้เรื่องนี้ถึงตอนเช้าพอ ขอแค่นั้นเลย แล้วขอลดแรงให้กับเพื่อนตอนนี้
กูว่าไม่ถึง
ทุกคน
กูว่าไม่ถึง
ใช่มันจะจบไว้ขนาดนั้นเลยเหรอ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.